สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปรัสเซียนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 2 ธันวาคมนะครับ สำหรับรัสเซียนี่ เด่นมาทุกวันนะครับ มัน3รอบมันเกิน 50% ไปแล้วนะครับ ก็ที่เหลือผมว่าน่าจะเป็นกำไรแล้ว ถ้าคุณได้กำไรแล้วคุณก็ควรเอากำไรมาเล่นเลือกคุณหยุด คุณจะเล่นน้อยๆแล้วหยุดพักอะไรนะครับ วันจันทร์ บนล่างวันอังคาร เด่นมาเมื่อวานนี้เจาะ ก็ ผมว่าน่าจะพอใจระดับหนึ่งนะ ครับใครตามอยู่3วันที่ผ่านมาคงจะได้ตังค์นะครับ ใครที่จะมาตามวันนี้ไม่ทราบได้ครับลุ้นกันแล้วกันนะครับผมก็คำนวณจากสถิติครับแล้วก็เดานะครับ จะตามไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันนะครับเลขสวยตามครับเลขไม่สวยไม่ต้องตามครับรัสเซียวันนี้เด่นสุด6ครับ5690ครับ จับที่บวกนะครับถ้าลงลบเบาๆนะครับ86บางคนเข้ามาแคปอย่างเดียวไม่พูดไม่จาแคปอย่างเดียวแล้วถาม คำถามผมไม่ใช่ขี้เกียจตอบครับแต่ถามคำถามที่ผมพูดไปเนี่ย <laughs> ผมว่าพวกเข้ามาแคปในส่วนมากจะถาม ท่านเพิ่งติดตามใหม่ๆช่องนี้ ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะครับ <laughs> 100มา3ครับ เนาะไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับลองพิจารณาดูครับสำหรับรัสเซียผมเห็นสังเกตดูจากยอดวิวรัสเซียคนดูเยอะเพราะหนึ่งเนื่องมาจากคือรัสเซียมันปิดเร็วถ้าถามว่าปิดเร็วไหมมันก็ไม่ปิดเร็วมันปิดตั้งเกือบ5 ทุ่มนะครับแล้วก็อังกฤษกับเยอรมันเลื่อนไปประมาณเกือบชั่วโมงครับอังกฤษก็ ปิดล่าช้าประมาณ40นาทีปิดห่างกัน40นาทีแล้วก็เยอรมันก็ประมาณ50นาที ครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันที่อังกฤษและเยอรมันครับสวัสดีครับผม